เขียนว่าจังไดแน่นะจ้า
เขียนชื่อนามสกุลหน่อยนะ
เขียนชื่อนามสกุลลงเบนบน แผ่นผ้า นี่ค่ะ ที่อยู่น้ำบ่
บ่
อืม
จิตตะ
เขียนครอบครัวเฮาแม่นบ่
จาจิตรพร
อืม เดี๋ยวเวลาไอ้เขียนตัวไทยให้ไอ้เนี่ย
จิตตะ โอ้ปากกา ประภูมิ
ปากกาเฮาก็มีละ
ลาง
ขึ้นมาแล้วเฮามาแล้วเฮาก็ต้องทำให้
อืม
ทำบุญให้ถึงที่ ให้ให้ให้ ให้สมบูรณ์
สาธุสาธุ
ในการทำบุญ
บ่ออกเลยติด้วยนะบ่ออก
อนุโมทนาบุญด้วย นี่มาที่เอานี่ตัวเขียนแล้วละติ
ลองดู เราเลยจ้ะ
เอามาถ่ายต่อ เอามือบัง
มาจากไสเนี่ยป้าดผลบ่เห็นกันเลย
มาจากจังหวัดใดเนาะจ้า โอ้มหาสารคามอำเภอหยังจ้า
อำเภอเมืองค่ะ
อ๋อ
ของอันเพิ่น
อันนี้
พี่ปานนี้เขียนชื่อนามสกุลในแผ่นผ้าเหลือง อนุโมทนาสาธุ
ค่ะ
สาธุสาธุ
พ่อทองคำ สมพร
มืดดีเด้
นาง พันนี สมพร นาย นายเสรี ชัย วะ
ป้าด
สุวรรณ นาย ยิ่งใหญ่
นักท่องเที่ยวก็เยอะ เริ่มจะมา กันแล้วจ้า
นาย
อากาศดีมาก
สุทสิงห์ วะ
โมทนาสาธุน้ำทุกคนเด้
สุวรรณ
อ
นอโสเดือนเพลง
เอาหมด
อืม เดือนเพลง
โอ้ยจิไปใส่รองเท้ากันเด้อพี่ เอาสีลายๆนะปากกาสีลายๆนะพ่อ อืม ป้าติโต โอ้มือนะ พี่
แม่หนูเขียนอันเดียวหนู
อ๋ออ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเชิญค่ะ